ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิดอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นชื่ออายบอกแน่เด้อยามเธอมี ยามเธอมี ขอบคุณนะคะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นยังนี่
อยู่มุมนี้นานๆหน่อยนะครับ จะไปกันหรือยังครับท่านผู้ชม ชักติดหล่มเลยใช่ไหม ดูเพลินดูเพลิน ขบวนยังไม่เคลื่อนนะครับผม ขอท่านผู้ชมรอมุมนี้อีกสักหน่อย อย่าว่าแต่คนคึกนะครับหมาก็คึก เขาเคลื่อนขบวนแล้วครับผม ผมจากลามุมนี้นะครับบ๊ายบาย เสียดายมุมนี้ต้องดูนานๆ